ปัญหาขยะในโรงเรียนเป็นปัญหาที่มีมานาน เนื่องจากนักเรียนทิ้งขยะทุกประเภทลงในถังเดียวกัน ทำให้การกำจัดขยะเป็นไปได้ลำบาก จากการศึกษาสภาพปัญหาที่พบในโรงเรียน ส่วนมากเกิดจากนักเรียนซื้ออาหารมารับประทาน ขยะส่วนใหญ่ที่พบเป็นขวดน้ำดื่ม แก้วน้ำ หลอดดูด ถุงขนม ถุงพลาสติกใส ถุงห่อไอศกรีม และเศษกระดาษ จึงทำให้โรงเรียนบ้านสวนเมี่ยง มีปริมาณขยะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ขยะเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ คือ การขาดจิตสำนึกในการทิ้งขยะให้เป็นที่ รวมทั้งขาดความรู้เกี่ยวกับการแยกขยะ การนำขยะกลับมาใช้ใหม่ โรงเรียนบ้านสวนเมี่ยง ได้มีการจัดอบรมสร้างความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาขยะที่เกิดขึ้นในโรงเรียน การให้นักเรียนได้เรียนรู้การคัดแยกขยะในระดับห้องเรียน รู้จักการแยกแยะประเภทขยะ และเลือกทิ้งได้ถูกต้อง โดยใช้กิจกรรมการคัดแยกขยะที่หลากหลาย มาเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ และเกิดความรู้คงทน
การอบรมวันนี้จะไม่มีค่าเลย ถ้านักเรียนไม่นำกลับไปปฏิบัติ ไม่นำกลับไปเล่าให้ผู้ปกครองฟัง ไม่กลับไปใช้ที่บ้าน ไม่นำกลับมาใช้ที่โรงเรียน วันนี้ก็จะเป็นแค่ชั่วโมงที่เรามาวาดรูประบายสีกัน ถ้านักเรียนเอาไปใช้เอาไปปฏิบัติ ขยะภูเขาเมื่อกี้ ก็จะไม่มีในเมืองไทย ไม่มีในสวนเมี่ยง
โรงเรียนบ้านสวนเมี่ยง วางจุดทิ้งขยะได้ทั่วถึง ครอบคลุมทั่วโรงเรียน โดยทุกจุดจะมีถังขยะ แบ่งตามประเภทขยะ เพื่อช่วยให้นักเรียนทิ้งขยะได้ถูกถัง ถูกประเภท สามารถนำไปกำจัดได้ถูกต้อง และทำให้ปริมาณขยะที่จะทิ้งลดลง ขยะบางอย่างสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้ง สถานศึกษามีการส่งเสริมสนับสนุนเกี่ยวกับการจัดการขยะแบบครบวงจร ปัจจุบัน ปัญหาปริมาณขยะของโรงเรียนบ้านสวนเมี่ยง มีปริมาณลดน้อยลง เนื่องมาจากนักเรียนสามารถคัดแยกขยะได้อย่างถูกวิธี ด้วยหลัก สาม อาร์ เอส โดยใช้กิจกรรมสร้างจุดฟอกอากาศในโรงเรียน โดยการปลูกต้นไม้ที่ฟอกอากาศได้ การนำขวดพลาสติกหรือพลาสติกที่ไม่ใช้แล้ว มาปลูกต้นไม้เล็กๆ ไว้แขวนฟอกอากาศตามจุดต่างๆของโรงเรียน สร้างบรรยากาศสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้ดีได้ และส่งผลให้สุขภาพของทุกคนในโรงเรียนดีขึ้น